สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่เราจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวนะ ซึ่งในครั้งนี้เป็นช่วงของดาวพระอาทิตย์นั่นเองค่ะ ดาวพระอาทิตย์นะคะเป็นดาวแห่งแสงสว่างค่ะ เป็นดาวแห่งความเป็นผู้นำ ดาวแห่งความสำเร็จค่ะ และดาวพระอาทิตย์นั้นเมื่อมีการโคจรยกย้าย ย่อมส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศี ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่สำคัญมาก เพราะดาวพระอาทิตย์นั้นได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขค่ะ และได้โคจรมาร่วมกันกับดาวมฤตยูที่ราศีพฤษภนั่นเองค่ะ เรามาเช็คกันเลยว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลอย่างไร และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของดวงชะตาค่ะ ในวันที่ 15 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายน ปี 2566 ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตาค่ะ และตำแหน่งที่ดาวพระอาทิตย์ได้ในครั้งนี้ก็ได้ตำแหน่งที่ดีค่ะ คือเป็นอุจจาภิมุข ดาวพระอาทิตย์ที่มาอยู่ในเรือนสุภะครั้งนี้นะคะ ได้มาร่วมกันกับดาวมฤตยูค่ะ ซึ่งดาวมฤตยูสถิตอยู่ในเรือนสุภะก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมปี 2566 แล้วนะคะ ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศ วินาศหมายถึงพัง หมายถึงเสียหาย หมายถึงสิ่งที่คาดไม่ถึงนึกไม่ถึงค่ะ แล้วก็ยังหมายถึงทางไกลทางต่างประเทศนะคะ หมายถึงการเดินทาง หมายถึงสื่อโซเชียลก็ได้นะ ดาวพระอาทิตย์ดาววินาศโคจรมาอยู่ในเรือนสุภะ สุภะหมายถึงความเจริญก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ เมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนสุภะครั้งนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นจะถูกทำลายชื่อเสียง อาจจะมีคนมาขัดผลประโยชน์นะถ้าจะว่ากันตามตรงไปก็คือมีคนมาขัดโชคขัดลาภคุณนั่นเองหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้มีเกณฑ์ที่จะมีปากเสียงกับคนในเครือญาติโดยเฉพาะคนเพศชายมีเกณฑ์ที่จะมีปากเสียงกับญาติพี่น้องมีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานที่เขามีความอาวุโสหรืออายุมากกว่าคุณนะคะต้องระมัดระวังให้ดีนะชาวลัคนาราศีกันจะสื่อสารกับใครในระยะนี้นะคะอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายนะคะหรือขัดผลประโยชน์กันได้ง่ายชาวกันนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลค่ะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะคะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณและในขณะเดียวกันดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งชื่อเสียงอยู่แล้วเป็นดาวแห่งบารมีเป็นดาวแห่งความเป็นผู้นำเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนสุภะและได้ตำแหน่งที่ดีเป็นอุจจาภิมุขในครั้งนี้ในระหว่างที่มีคนติฉินนินทานั้นมันก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้ตัวคุณโด่งดังมากยิ่งขึ้นค่ะคุณลองสังเกตดูนะไม่ว่าใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องที่เขาโด่งดังขึ้นก็จะมีคนอยู่กลุ่มนึงค่ะที่จะไม่ชอบคือคนเราอ่ะจะมีทั้งกลุ่มที่รักและกลุ่มที่ไม่ชอบเราเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วชาวลัคนาราศีกันคะคุณมีเกณฑ์ที่จะเป็นที่รู้จักในวงกว้างในวงการในสายงานของคุณและคุณก็อาจจะมีคนติฉินนินทาเกิดขึ้นในเวลาพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สมัยอยากจะเตือนคือถ้าคุณใช้สติใช้ปัญญาให้คุณเลือกรับแต่สิ่งดีๆเลือกอ่านสิ่งไม่ดีแล้วก็นำมาพิจารณานำมาปรับปรุงตัวเองดีกว่าที่จะไปเครียดหรือไปวิตกกับสิ่งที่ไม่ดีหรือคอมเมนต์แย่ๆชาวลัคนาราศีกันนะคะควรที่จะพัฒนาปรับปรุงตัวเองเรียนรู้อยู่เสมอเป็นช่วงที่คุณจะได้ทบทวนบทเรียนเป็นช่วงที่คุณจะได้พัฒนาตัวเองเป็นช่วงที่คุณจะได้ค้นคว้าหาสิ่งใหม่เป็นช่วงที่คุณเหมาะกับการซุ่มเงียบทำอะไรบางอย่างในช่วงนี้นั่นเองค่ะชาวกันนะคะสมัยต้องบอกอย่างนี้นะคะในช่วง ที่ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนสุภะจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันนั้นรู้สึกเหนื่อยค่ะอาจจะมีเกณฑ์เหนื่อยกับงานที่ทำอาจจะมีเกณฑ์เหนื่อยกับภารกิจหรือหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอาจจะมีเกณฑ์ประสบกับปัญหาหรือว่าประสบกับเสียงที่เข้ามากดดันหรือว่าคนรอบข้างที่มาคาดหวังกับตัวคุณประมาณนี้ค่ะขอ ให้ชาวลัคนาราศีกันพึงระลึกไว้เสมอว่า เมื่อมีความอึดอัดเมื่อมีความเดือดร้อนเมื่อมีความทุกข์ใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันถาโถมเข้ามาขอให้คุณเปลี่ยนกลับไปเป็นพลังค่ะไม่ใช่ได้รับสิ่งที่ไม่ดีได้รับความอึดอัดได้รับสิ่งถาโถมได้รับความกดดันอะไรมาแล้วก็เก็บตัวอยู่คนเดียวเงียบอยู่คนเดียวไม่ทำอะไรเลยไม่อยากทำอะไรแล้วเบื่อเซ็งแบบนั้นไม่ได้ค่ะขอให้รับพลังงานเหล่านั้นแล้วให้เปลี่ยนพลังงานเหล่านั้นเป็นพลังงานเชิงบวกพลังงานเชิงสู้พลังงานเชิงรบต่อไปแล้วให้คุณลุกเพื่อที่จะมาทำอะไรบางอย่างให้มันก่อเกิดความสำเร็จเพราะดาวพระอาทิตย์เดินหน้ามาอยู่ในเรือนดีๆแล้วนะคะเพียงแต่ดาวพระอาทิตย์เขาเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเดินหน้ามาแบบนี้เป็นอุจจาภิมุขแบบนี้นะคะ ชีวิตคุณมันจะก้าวหน้ามากขึ้นนะคะถ้าคุณก้าวผ่านบางอย่างได้แต่ชาวลัคนาราศีกันย์ต้องระมัดระวังการตัดสินใจค่ะอาจจะมีเกณฑ์ตัดสินใจผิดพลาดเพราะดาวพระอาทิตย์ร่วมกันกับดาวมฤตยูอาจจะมีเกณฑ์เลือกผิดตัดสินใจผิดใจร้อนเกินไปอาจจะมีเกณฑ์ที่คุณนั้นเกิดการทะเลาะวิวาทกับคนรอบข้างแล้วส่งผลกระทบต่องานอาจจะมีเกณฑ์ที่คุณทะเลาะกับคนรอบข้างแล้วส่งผลกระทบต่อเงินอันนี้ต้องระมัดระวังและรอบคอบให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเป็นช่วงที่ คุณจะต้องช้าลงหน่อยนะคะเป็นช่วงที่คุณต้องใช้สติมากขึ้นหน่อยประมาณนั้นนะคะถ้าท่านใดอยากจะทำบุญทำทานนะคะก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทำบุญเสริมดวงชะตาด้วยแสงสว่างอย่างเช่นการถวายเทียนถวายหลอดไฟหรือแม้แต่การเติมน้ำมันตะเกียงนั่นเองนะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นผ่านพ้นช่วงเวลาแย่ๆไปได้แล้วก็ดวงชะตาของคุณก้าวหน้ามากขึ้นแล้วนะคะหลายสิ่งหลายอย่างก็จะเริ่มพัฒนาและปรับปรุงไปในทิศทางที่ดีนะชาวลัคนาราศีกันย์คะสมัยต้องขอเสริมอีกสักนิดหนึ่งนะคะว่าในระยะนี้มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำหรับบางคนขอให้คุณช้าลงสักนิดหนึ่งอย่าเร็วนะคะขอให้คุณคิดพิจารณาสิ่งต่างๆให้รอบคอบให้มากขึ้นจะดีที่สุดค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวกันย์ค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกันย์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ